มึงสีน้ำทางมาซื้ออย่างโอ้ยก็จะแม่นลงทุนน่ะ
อันนี้กินเพื่อน
โอ้ยตอแหลให้กุลนายปักแตงโมเท่าไหร่ค่ะ
เจ้าค่ะ
อุ้ยก็ได้หลายแท้ตีตอนนั้นจงไปเฮ็ดหยังก่อนไว้กินเตะ
นี่หยัง
<laughs> แต่บักแตงโมหวานหวานนี่แม่
สามสิบจ้าก็คือแม่ค้านี่ล่ะลูก
โอ้ยว่ากินให้ดอกสันคือแม่ค้าว่ากิน
แค่นั้นจบ ที่เป็นอะไรเหยียบไป
แต่ว่าฤดูกาลนี้หัวก็พอกันนี่เนาะมันบ่
เว้ยบอดอก แม่นอยู่แม่เขาก็พอโน่นล่ะ
เพราะว่าคอยอันขึ้นรถปรับกลับไปเลย
ไปยังเลย
ของก็พอสองสามงานนี่ล่ะ
ไปหาผู้ใดเลย
โอ้ยอันสาวน่ะเขาสลักสมัครตลกมาอยู่ตัวเขาขายปิ้งหมูซะสัน แมน
ก็ขายปิ้งหมูเป็นตลก
อ้าว อะไร
ว่าสิไปนอน
ใครอนุญาตให้ไปด้วย ใครเจ้าของรถ โอ้ยเหรอ ขออนุญาตเจ้าของรถหรือยัง
เพราะว่าโอเคขึ้นรถเลยเพราะว่า
งั้นไปกับอีกดเลยถ้างั้นอ่ะ อีกดเก็บของลงไปด้วยเลยไปพร้อมกัน ยังเกาะ ฮะ
พี่เปาอยู่นี่นะ
กูเอารถกูไปเหล่าสูขนของลง
บอให้พี่เปาอยู่นี่คนส่วนหลายเด้
ส่วนไรกับสร้างรถกูแหม
เนี่ยมันส่วนหน้าอยู่นะสิไป
เอาสิลงมาติไล่เป่าลงรถจบ
<laughs>
ไล่เป่าลงรถเลย
ลงรถไปไอ้
ล่าสุดกดแล้วสิมันสิไลปีเปาลงรถครับว่ากูได้คอนเทนต์แล้วอ้าวเอออีสัตว์เอ้ย แม่เอานี้ใส่ให้ทูนะให้หน่อย ตับปิ้งอร่อยหวาน มึงซีมึง นี่นี่เราให้ซีมนั่นล่ะ
ซิมซิม
หวานอีหลี
แซ่บกว่านี่กับ
นี่นี่เอาเอาอันเอาข้าวเหนียวใส่น้ำ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
แซ่บกว่านี่กับแม่ค้าเท่านั้นล่ะ
สิพิษไข่เด้อ
เอาเขาเจ้าห่อ
บ่ได้แม่ค้ากินบ่ได้มันผิดกระบูน
เอาไว้น้ำไม่ได้นี่พอดี
เอาของห่อหนึ่ง
ปิ้งไก่ปิ้งหมูจ้าไม้ละห้าบาทห้าบาท
อุ้ยห่อหน่อยๆนึงแม่เอาใส่อีกใส่อีก
สามสิบบาทจ้า
มาเด้อปิ้งไก่เด้อบ่ได้เลี้ยงอีกดเออนั่นซื้อ
แม่นั่นบ่
จ้า
เป็นห้าสิบ
เอากระสีแม่นตัวถือแต่แงงอยู่ดิท่านในใจ
ห้าสิบเอาบอกพริกบ่ บอกพริกห้าบาท
โอ้ยบอกพี่หอนห้าบาท
ปิ้งหมูปิ้งไก่จ้าปิ้งหมูปิ้งไก่ไม้ละห้าบาทจ้าไม้ละห้าบาทไม้ละห้าบาทไม่ขายขายสิบบาทค่ะ ปิ้งหมูจ้าปิ้งหมูปิ้งไก่สดๆเราไม่ขายเรามีแต่ค้างคืนจ้าย่าง
บอกพริกด้วยละห้าบาท
สดให้เลยจ้า
เอามันเอาไม้มาใส่ละสู
มาเลยจ้ามาเลย
เป็นเท่าไหร่นะแม่ว่า
ห้าสิบค่ะแม่
ปิ้งไก่ปิ้งหมูจ้าไม้ละห้าบาทไม้ละห้าบาทไม่ขายขายสิบบาท
โอ้ยสามีเอมาสูกับกินก้อนเปียงอะ ไปบ้านไหนคะ
จ้า
เออบ้านโบ๊ทอยู่ไหนอะ กะไปเอาบ้านมีที่นอนไหมล่ะ
สุวรรณภูมิบ่ บ้านเดียวกันกับแม่สมอแล้วตอนนี้
ฮะ แล้วเราเราเตะ เออถ้าถ่ายอยู่หันหลัง
เดี๋ยวเรากลับมาเราโทรมาหาคนเดียวของคันนี้
เอองั้นไปนอนบ้านโบ๊ทก็ได้ มีอะไรให้กินเนาะ
ฮะ
มีอะไรให้กินไหม
บ่เอิดครับผมเราสิได้กินดอก
เบิ่งเบิ่งเด้อนอนเซ็กก็ได้เพราะว่าทดสอบสมรรถภาพผมว่าแล้ว คือนอนเซ็กก็ได้คันว่าท่านว่ามาแล้วคือนอนเซ็กก็ได้
พี่บ่อยากกินหยังพี่อยากกินตะโบดอย่างเดียวตอนนี้
ได้เลยครับ เฮ้ยถ้าแปลว่ามันออกจากออกจากตัวเมืองสุวรรณอ่ะสิบกว่าโลแบบแบบกลับไปงานมันหกสิบกว่าโล
มาไปอย่างอีหลบคือว่าไปน้ำเธอไปอย่างคืออยากขึ้นรถตู้ก่อนกูถามก่อน
ส่วนส่วนนั่งอยู่ ถ้าว่าถ้าไปกับพี่เป่า
เราไปอย่างคือว่าไปรถ เคยไปรถเก๋งน้ำเขาคือว่าไปไปอย่างคือต้องแลนขึ้นรถตู้เฮ็ดหยัง
พี่โบทจะกลับบ้านไม่อยากไปบ้าน
เอานี่ก็สิไปบ้านน้ำโบด
เอา โอเคสั่นไป
ยังก่อนแม่
ไอ้อันนี้สามไม้
ไม่ใช่เราอันนี้เราเราเล่นอยู่ไหนนะปทุมรัฐมันก็อยู่ใกล้ๆสุวรรณภูมิ
ยึดติดกันเลย
แล้วก็จะไปนอนบ้าน เราจะไปนอนบ้านไปไปไปแวะบ้านพี่โบ๊ทด้วยจะไปถ่ายคลิปด้วย
อืม โอเค
สิไปไหว้ย่าแหม จบบอลบ
ได้ได้ว่าพี่เปาสิพาไปนอนในเมืองมาแต่
จบ
สิมานอนในเมืองอีหยังหนูบ่ได้มีเงินหลายปานนั้นมื้อนี้ก็ได้ติปจักบาทเอง
ในเมืองไม่ใช่หรอ
โอ้ยกูได้ติปบุละยี่สิบบาทสิมานอนโรงแรมรีสอร์ทพักก่อน
ระดับอั่งเปามาถือว่าได้
แล้วกูเปิดท้ายรถกัน โอเค ลูก ลูกฉันปูที่นอนไว้รอฉันแล้ว ข้างหลัง นี่เขาปูที่นอนไว้ถ่ายฉันแล้วข้างหลัง
เออที่นอนไปได้
อีปาล์มเอากระนี่ขึ้นไปไว้เนียนสัมภาระมึงนี่ ปาล์มเมียเอาขึ้นไปข้อนังเทิง ไปพี่น้องเบิ่งเอ้ยเบิ่งรถความรถอันรถขนอันนี่ยังกับบ่ฮู้ แม่กินตับไหม ซื้อแล้วเนี่ยจะนั่งกิน
เอาไปบะโมมาจะใส่เป่า
นั่นไง หวานด้วยนะ บอกเลย ถ้าไม่กินนี่จะเสียใจ ไปไป แม่
โอ้ยสวัสดีค่ะ
แม่หนูจะไปแวะบ้าน
แม่ไม่ซื้อแม่ไม่ซื้อแล้ว
แม่หนู แม่หนู แม่หนูจะไปแวะบ้านแฟนนะ น้องโบ๊ทวรรณภูมิ มันใกล้งาน เอาจริง ๆ จะไปแวะบ้านน้องด้วย เพราะว่ามันทางผ่านไหมโบ๊ทผ่านผ่านบ่โบ๊ท มันผ่านอยู่ใช่ไหม ผ่านบ้านโบ๊ทไหม
แต่ว่าไม่ว่าถ้าสุวรรณภูมิผ่านอยู่แต่ว่าบ้านผมอ่ะออกจากกันอำเภอเมืองสิบกว่าโลแม่ผู้
ก็ไปไง ก็ไปด้วยกันนี่แหละ
ไกลครับแต่ว่าจากบ้านไป
เออ โอเคก็ไป
บ่ไกล
โอเคก็ไปเล่นบ้านพี่โบ๊ทเนี่ย ไปนี่แหละ
เราไปนอนเล่นพุ่นก็ได้ครับ
ครับ ก็ไปนอน
พ่อไว้แม่เหรอ
ใช่ไปไหว้ปู่กับย่า
แต่งหน้าอะไรเป็นคนโดนของ
แม่เขาก็แต่งว่าสวยอยู่แม่พอแล้วอยากกัดซื้อ
ไม่ต้องมาหา
แม่ขี้แม่ขี้
ทักมา
ขี้ปลา
เอามานะ
บอ แม่แตงโมอร่อยมากเลยนะ
เรื่องของอัน
สักบาทจ้ะ
สาบาทสาบาทเอานี่เอานี่เอานี่แบ่งซะเนี่ยเอา
เราไม่ไปแวะกิน
เอาแม่เอ้ยพ่อ
ฮะ
เราไม่ไปแวะกินใช่ไหม
เอาทำไมเปิดประตูทิ้งไว้ควันมันเข้ารถโอ้ยพวกนี้ก็ไม่รู้จักความหาย
เราไม่ไปแวะกินใช่ไหม
แวะกินใส่
จากแล้ว
แวะกินอีหยัง
ไปกินเขาเนี่ยก็เลย
เอากะจังเห็นกะจังแวะเอาคือว่าโบดมีบ้านอยู่บ้านมีแนวกินอยู่ เออก็ไปกินบ้านโบดก็ได้ตัว
ไม่ได้หลายรถ
จากโลจากโล โบดจากนี้ไปบ้านโบดกี่โล
ต้มไก่บ่บด
จากนี้ไปบ้านผมมันขับรถชั่วโมงเดียว
เอารถเดี๋ยวกับว่าสองรถมันเสียนี่เนื้อปะ
ฮะ
เนื้อปะ
อะไรเนี่ยบอสิ
โอ้ยเขาว่าระยะทางเขาว่าได้เว้าสิซื้อเนี่ยเป็นโล อีนี่ก็หูหากิน อีกวนมึงเสือนั่นสมผักมึงไป
ไม่ทำอะไรเยอะหรอก เอาต้มไก่ เอาลาบ
แม่ แม่
เอา
ได้ครับคุย
แม่สเต็ก
มีสเต็กสั่งมาเลยครับมีหมดครับ
แม่
เช้าอ่ะ
มีเบิร์ดครับ
กินต้มไก่บ้าน
ได้เลยครับ
เนี่ยนั่นนั่นนั่นกอดได้ซื้อมืออย่าต่อยข้างใต้
เอาอย่ากอดกัน
อีปาล์มทั้งวันที่น่ากวนเนี่ย
เอาไป
แม่มันเป็นลูกแม่ไหมล่ะแม่ มันแม่ใช่ มันอยู่มันอยู่ด้วยกันมันไหลหาดกันแหม
หาดกันนี่
เออ โอเคไปค่ะขึ้นค่ะ
หาดกันลืมเป็นสาหร่ายของตัวเอง
หวานมากเลย
วันช่
มันอร่อยก็หนูซื้อแล้วหนูจะกินกับข้าว
ำต้มหวาน
นั่งกันละล่าสุด
นั่งกันแล้วอีอีลบที่ขึ้นรถคันนี้อยากนั่งกับอีปาล์มกูรู้แล้ว
เป็นเพื่อนกันเฉยๆน้องปาล์ม
เขาเต็งกันแล้วนะ
เขาเต็งแล้วเขาเรียกเต็งอยู่ฮันซีนั่นกันมือใดก็บอกกูเด้อกูสินมันให้
มันอียางพี่เปา
มันให้
กันแล้ว
ไม่ได้เตะ
สิเป็นครูจินบอกก็สแสครูจินกลับมาอีกตี
เป็นคู่กิ้ง
ครูครูครูกิ้ง
กิ้งกิ้งบนดิน
อีลบ
คู่จิ้นได้ไหม
ขอร้องหลับตาเป็นยากีเลยนะ
มันได้ตังค์ดีนะพี่เปาวันนี้
ถ้างั้นอีลบเป็นคู่จิ้นกับอีปาล์ม
เออ
คู่จิ้นกับอีปาล์มกัน
แม่ ครูจินแม่กับลูกงี้เหรอแม่ โอเค พี่น้องคลิปนี้ไว้สำนีพอกันบ้านโบสวรรณภูมิครับ